เป็นการลบภาพจำของหนังคิงคองทุกเวอร์ชั่นที่เคยสร้างกันมาเลยก็ว่าได้สำหรับ Kong Skull Island จากความร่วมมือของ Warner Brothers Pictures และ Legendary Pictures เพราะ King Kong ในเวอร์ชั่นของผู้กำกับ Jordan Vogt Roberts ทั้งดุดันและใหญ่โตกว่าที่เห็นมา หนังยังได้ตัวแสดงระดับแม่เหล็กทั้ง ทอม ฮิดเดิลสตัน ซามูเอล แจ็กสัน และบรีลาสัน ไปรับบทนำ หนังได้รับกระแสตอบรับดีสุดๆ โดยเฉพาะเมื่อทีมผู้สร้างแย้มโปรเจกต์ต่อเนื่องว่า อาจได้เห็นคิงคองกับก็อดซิลล่ามาอยู่ในหนังเรื่องเดียวกัน
I find it kind of funny.
American Pastoral คือความดราม่าเข้มข้นที่สร้างมาจากงานเขียนรางวัล Pulitzer Award หนังได้ สาม นักแสดงเจ้าบทบาทอย่างดาโกต้าแฟนนิง เจนนิเฟอร์ คอนเนลี และยวนแม็กเกรเกอร์ ไปเชือดเฉือนอารมณ์ เรื่องราวของครอบครัวพ่อแม่ลูกสามคน ที่ชีวิตต้องพลิกผัน เมื่อลูกสาวเพียงคนเดียวเข้าไปพัวพันกับกลุ่มก่อการร้ายทางการเมือง
She's coming for me next.
Don't Knock Twice คือหนังผีพยายามชูจุดขายเรื่องคำสาปเรื่องแม่มด หนังใช้ความเชื่อที่ว่าห้ามเคาะประตูบ้านของผู้ที่เชื่อว่าเป็นแม่มดเป็นแก่นเรื่อง โดยเหตุการณ์สุดชั่วร้ายเข้าทำนองไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็เกิดขึ้นกับสองแม่ลูกที่เพิ่งจะได้กลับมาอยู่ร่วมกัน ส่งท้ายด้วยหนังนอกกระแสอย่าง Present Perfect ที่ยกกองไปถ่ายทำกันถึงประเทศญี่ปุ่น หนังบอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของสองหนุ่มไทย ที่ต่างก็หนีอดีตอันขมขื่นของตัวเอง เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ จนในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ค้นพบความรู้สึกที่ต่างก็ตามหามาตลอด
ก็ฉันที กุมมือฉันข้างนั้นฉุดมือฉันให้พ้นไม่จมกับความจริงที่มี ไม่ใช่แบบนี้